อะไรกัน เราต้องเผชิญกับปัญหาทั้งหมดนี้เพียงแค่ปืนกระบอกนี้งั้นเหรอ ฉันคิดว่าพี่กำลังพยายามที่จะช่วยน้องสาวเย่เอ๋อซะอีก อาวุธปืนในพื้นที่นี้หายากมาก และมีการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายของพื้นที่ ปืนพวกนี้สามารถเปลี่ยนเป็นปืนแม่เหล็กไฟฟ้าหรือปืนเลเซอร์ได้ไหม อ๋อ เมื่อกี้พี่แกล้งทำเป็นไล่ฉันออกไป แล้วบอกว่าฉันใส่ลูกปัดในเครื่องปั่นไฟ ในอาคารหลังนี้ ช่างเป็นแผนที่ดีจริงๆ ไม่ได้คาดหวังว่าลูกปัดมันสามารถระเบิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทั้งหมดได้ ซึ่งน่าทึ่งมาก เคร่ง เอ้ย ไม่ อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน ทำไมที่นี่ถึงมีผู้หญิงสวยๆอยู่กันล่ะ ฉันถูกจับมาโดยโหลเซียง ถูกเขาใช้เป็นทาส โดนรังแกข่มเหงทุกวัน ได้โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะ เธอรู้ไหมว่าเขาเก็บเสบียงไว้ที่ไหน รู้ ฉัน ฉันรู้ ฉันจะพาคุณไปที่นั่น เธอมาจากไหน ฉันเคยอยู่ที่บ้านเวสต์ไซด์แอนด์ซิตี้ค่ะ ครอบครัวยังอยู่ไหม น้องสาวหายไปตอนเกิดภัยพิบัติ อ่า โอ้ ไฟฟ้าดับ ใช้ลิฟต์ไม่ได้แล้ว แต่ห้องเก็บของอยู่ชั้นหก เจ้าอ้วน พาเย่เอ๋อไปหาห้องพัก ฉันกับเธอจะไปขึ้นบันได โอ้ เออเออช่วย ช่วยด้วย ฮะ พี่หลัว พี่หลัวตายแล้ว นี่คือ Energy Black Glow เป็นยาอายุวัฒนะบางชนิดงั้นเหรอ กินแล้วเป็นอมตะได้ไหม คนที่กินมันส่วนใหญ่จะกลายเป็นซอมบี้ เออ เฮ้อเออ ฮะ ฮะ พี่อ้วน เย่เอ๋อตื่นแล้วเหรอ เราอยู่ที่ไหน เธอถูกแก๊งอันธพาลลักพาตัวมาที่นี่ และพี่ชายของเธอจัดการพวกเขาทั้งหมด โจร โจรเหรอ พี่เย่ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ฮะ เธอตื่นแล้ว พี่เย่สบายดีไหม พี่เย่ พี่พบอะไรดีๆที่ชั้นบนไหม มีของดีอยู่บ้าง แต่ฉันไม่สามารถดูทั้งหมดได้ ฉันจะลองดูพรุ่งนี้ เฮ้ยแล้วผู้หญิงคนนั้นเมื่อกี้ล่ะ
ฉันไม่รู้ เธอหายไปตอนฉันค้นห้อง
อ๋อ เธอวิ่งหนีเพราะว่ากลัวเหรอ แต่ข้างนอกมีพายุฝนฟ้าคะนอง
ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงก็ช่าง ฉันเหนื่อยมากขอนอนก่อน เจ้าอ้วนไปปิดทางเข้าชั้นล่าง แล้วกันอย่าให้ซอมบี้เข้ามา
โอ้ฉันต้องทำแบบนั้นคนเดียวงั้นเหรอ
พี่อ้วนปล่อยให้พี่เย่เขาพักผ่อนเถอะ ฉันจะช่วยพี่เอง
ก็ยังมีน้องเว่ยเอ๋อที่ห่วงใยฉัน ฉันรู้สึกซึ้งใจมาก
เฮ้เฮ้เธออาบน้ำเสร็จหรือยัง นายทำอะไรนะ ออกไปนะ นี่เป็นบ้านฉันนะ จะไล่ฉันออกไปได้ยังไง ฉันแค่ถามเธอว่า อาบเสร็จหรือยัง ไปขั้นต่อไปกันเถอะ นั่นคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของนายสินะ
ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมเจ้าไม่ได้ล่ะ ใครจะไปรับผู้หญิงที่เดินเตะเตะอยู่ข้างนอก โดยไม่หวังผลกัน ฉันรู้สึกโล่งใจที่เห็นเธอไม่กลายพันธุ์ ฉันใจดีพอที่จะรับเธอเข้ามา แต่ไม่มีอาหารฟรีหรอกนะ
แต่เธอไม่มีอะไรให้ฉันนอกจากร่างกายใช่ไหม ฮะ แค่ทำตามที่ฉันบอก แล้วเราจะรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้เฮ้มีเสียงลมพายุข้างนอก เธอร้องจนคอแตกก็ไม่มีใครได้ยิน นอกจากเธออยากให้ซอมบี้มาช่วยเธอ อะไรวะเนี่ย ฉันกำลังตื่นเต้นอยู่เชียว มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ ฮะ?